เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงรีวิวการ์ดอีกแล้ว วันนี้เรามารีวิวการ์ดระดับ 4 ครับ ที่มีความสามารถนี่ไม่แพ้ระดับ S เลยนะครับ นั่นก็คือเพื่อนของสุนัขนั่นเองเฮ้ยทุกคนผมอัพได้แล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นอัพไปเลยนะครับ เป็นเลเวล 3 แล้ว โอ้โห สวยสดงดงามเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกความสามารถของการ์ดใบนี้ให้เพื่อนฟังก่อนกันละกันนะครับ ในกรณีที่เราใส่การ์ดใบนี้ครับ คุณจะไม่ถูกเจ้าหมาสไปกัดและไม่ถูกมันแตะเนื้อต้องตัวแม้แต่นิดเดียวฮะ แต่ถ้าคุณไม่มีการ์ดนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งไล่หนูอยู่ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้มันครับ มันเห็นคุณเมื่อไหร่มันวิ่งไล่จับสู้ให้ตลอดเลยครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งการ์ดใบนี้มันก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อด้อยอยู่ครับทุกคน มันมีข้อด้อยอยู่นิดนึงครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงอะไรครับ อันนี้ก็เป็นข้อด้อยของการ์ดใบนี้นะครับนะ เลเวล1ครับ เมื่อเข้าใกล้สไปนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลง 5% ครับ เลเวล2ครับ 4% ครับ เลเวล3 3% นะครับนะ การ์ดใบนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ถูกกับหมาครับ อย่างผมนะครับนะ แล้วก็เพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจุกไม่เก่งนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า pro player ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับนะ เขาจะไม่ใช้การ์ดใบนี้ เพราะว่าเขาน่าจะจุกเก่งแหละมั้ง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันบ้างดีกว่าครับทุกคน let's go มาเราได้คู่เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ผมเอาบูทไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูการ์ดสิ ใส่หมามาแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยครับเพื่อนของสุนัข มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมชอบมาโผล่ตรงนี้ทุกคนตรงทางเดินนะครับ โอเค วางกับดักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะ เคลียร์ของไปครับ โอ้โหมาแล้วว่ะ ไม่ต้องเคลียร์แล้วมั้ง เนี่ย โอ้โหปาไม่โดนว่ะทุกคน ผมคิดว่าแต่เขาจะกระโดดหนีครับที่ไหนได้ โอเคไม่เป็นไรนะครับนะ ปล่อยเขาเก็บเค้ก EXP ไป ส่วนเราดื่มน้ำยาโรมาครับ เคลียร์ของไปด้วยนะครับไม้ไม่เอา ไม่เอาไม้ ไม่ชอบไม้ เอ้เอาหูยมีกับดักตรงนี้ด้วย วางดักไว้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์แจกันแป๊บหนึ่งนะครับ แจกันเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวจะบันเทิงระเริงใจกับตัวเรานะครับนะ โอเคปาไปให้หมด วางกับดักไปครับ อ้าว เก็บเค้ก EXP กันหมดแล้วเหรอโอ้โหโอ้โห
Monster kill, kill, kill.
โอ้โห หุ่นยนต์อัศวิน <laughs> หุ่นอัศวินผู้น่ารักไหนดูสิห้องนอนมีอะไรไม่เอ่ย มันต้องมีน้ำยาแถวนี้แหละ ผมจำได้นะครับ ไม่แน่ใจ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่แถวนี้ทุกคน น้ำยาอยู่ไหน ไม่มี <laughs> น้ำยาไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยน้ำยาไปเกิดตรงไหนครับ มา ออกดูไหนมา เดี๋ยววางกับดักไว้ก่อนนะครับทุกคน เตรียมการให้พร้อม โอเค เรียบร้อย เฮ้ยหนูยังไม่ออกมานะครับตอนนี้หนูยังดูเชิงกันอยู่ผมว่าเขาน่าจะมาด้วยกันนะครับทั้ง4คนเลยอ่ะเดี๋ยวเดินโชว์เพื่อนๆหน่อยฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ฮะสไปซ์มันตื่นแล้วเราปลุกสไปซ์ให้ตื่นนะครับเวลามีหนูมาเนี่ยมันจะได้จับหนู suplex ไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราไม่โดนมัน suplex นะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่ donate กันเข้ามาด้วยนะครับให้นมกับผม10อันน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยก่อนหน้านี้นะครับนะที่ donate กันเข้ามาครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะ เอ้ย ล้มเลย <laughs> แมวดำมันบางนะทุกคนเดี๋ยวผมเคลียร์ชี้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอ้าวยังไงไปเหยียบกับดักข้างล่างนะครับเอ๊ยังไงกันนะ
Hello, motherfucker.
ยังไงกัน ยังอุตส่าห์ปาโดนนะแกบังอาจทีเดียวร่วงนะเว้ยทีเดียวร่วงนะเว้ยเอาดิเอาดิ เดี๋ยว เคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของไปยังไง เอ๊ะยังไงสไป จับมา suplex หน่อยสักตัว เอ๊ะเดี๋ยวดันชีตออกแป๊บนึงนะครับ อ้าวมันกลับไปห้องนอนอีกแล้วว่ะทุกคนมันไปห้องเดิมนี่ได้ปืนใช่ไหมได้ปืนใช่ไหมมานี่มานี่มานี่เอาปืนมาปืนก็สู้มาดิครับ มาดิครับปืนก็สู้มาดิครับมาดิครับเย่ยังไง ยังไง ยังไงล่ะนั่นยังไงล่ะนั่นเอาปืนมาก่อนนะทุกคนเคลียร์ไปเคลียร์ไปเอาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยว่ะทุกคนเอา มา มาดิมาดิกระโดดมาช่วยกันหน่อยเร็ว มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อยล้มแล้วล้มแล้วเอาปืนมาหลบได้หลบได้หลบได้ The Matrix รู้จักไหมครับเคยดูเปล่าเราอะ ว่าหลบได้โอ้โหหลบได้โอ้โหหลบไม่ได้แล้วแหละครับ <laughs> มาจะดวล1-1กับพี่ใช่ไหมน้องเดี๋ยวจัดให้คนละกระบอกมาดิครับไปไหนละไปไหนละเอามันยิงแล้วหนีมาทุกคน <laughs> ไอ้หมอนี่สไปน่ารักมากสไปน่ารักมากต้องแบบนี้แหละครับทุกคนเห็นไหม <laughs> สไปนี่มันเพื่อนเรานะครับนะ สไปรู้งาน ทุกคนโอ้เอ้าโอ้โหเอาติดตัวมาก่อนนะครับ เฮ้ย ล้มอีกแล้ว แหมเมื่อกี้จะใช้ฝาถังขยะกดไม่ติดเฮ้ยสงสัยต้องเคลียร์ตัวล่องหนก่อนซะละมั้งเนี่ย สงสัยต้องเคลียร์พวกล่องหนก่อนนะมั้งเอ้ายังไงยังไงยังไง ชอบเล่นปืนนะเราอะ <laughs> เจ้ากระบี่เจอรี่ชอบเล่นปืนหน่อยทุกคน โอ้โหสไปสักหน่อยสักหน่อยสไปสไปสไปมันอยู่นี่ สไปครับสไปอยู่ตรงนี้ โอ้เอาอีกแล้ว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 ต้องโดนต้องโดน จะหนีไปไหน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 นี่โอ้โหมันไปเอารีโมทมาเยอะจังวะทุกคน <laughs> ผมล้มอีกแล้วอ่ะ ขยันจังเลยนะเราอ่ะขยันจังเลยนะมาเดี๋ยวพักชีตออกแป๊บนึงนะฮะทุกคนนะรู้สึกว่ามันเอารีโมทมาเยอะเหลือเกินนะมันเอามาจากไหนมันเอามาจากไหนขยันหาจังเลยนะรีโมทเนี่ย โดนไปดิโดนไปดิ ตายซะเรียบร้อยบินไปบินไปเคลียร์ปืนแป๊บนึงทุกคนเคลียร์ปืนเอากดรีโมทไปด้วยเอายังไงยังไง ยังไงเอา มาเห็นอยู่เห็นอยู่อย่าครับรู้กันอยู่ รู้กันอยู่ ล้มแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยบินเรียบร้อยทุกคนตัวนี้น่าจะบิน3 2 1บินไป เรียบร้อยเก็บไป1ครับ สไปรู้งานอีกแล้ววะทุกคนสไปน่ารักกรุบกริบอ่ะ ยังไงยังไงเอาดิเอาดิ เอาดิครับเอาดิครับ เอาเรียบร้อย โดนสไปอีกแล้วอ่ะโดนสไปอีกแล้วโดนสไปอีกแล้วยังไงปลุกสไปให้ตื่นตื่นมาสไปตื่นมา เอาดิสไปสไปเอาสักหน่อยสักหน่อยสไปสักหน่อย เก็บไม้ไว้ก่อนเก็บไม้ไว้ก่อนเอา มาดิมาช่วยกันดิครับ เราเฝ้าตรงนี้แหละทุกคน เฮ้ย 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 เดี๋ยว เป็ดน้อย เป็ดน้อยอีกแล้วเป็ดน้อยอีกแล้วนะทุกคนเอาเรียบร้อยล่วงมาล่วงมาล่วงนี่โหมีโล่ทุกคนโอเคโอเคล่วงแล้ว <laughs> เป็ดน้อยนี่มันแบบมันยังไงฮะมันยังไงฮะเอ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยเอาดิ มาจิ้มมาจิ้มมาจิ้มเอาดิ ดวงให้หมดข้างบนข้างบนข้างบนมีอ้าวยังไงยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอึบอึบเอ้ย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 แบะเข้าให้แบะเข้าให้ แหมไม่ได้เล่นแมว 2-3 วันนี่เบอร์เลยนะทุกคนนะ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเก็บดีไม่น่าจะมีใครหลุดแล้วแหละผมว่านะเดี๋ยวดูสถานการณ์นิดนึงนะครับเผื่อเขาหลุด โอเคครับทุกคนไม่หลุดครับแมวเป็นฝ่ายชนะไป เก็บ4เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหโดเนทให้เยอะจังเลยนะครับขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยนะครับไม่รู้จะพูดคำว่าขอบคุณยังไงแล้วอ่ะ <laughs> โดเนทมาต้อง400กว่านะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่โดเนทกันเข้ามานะครับโอเคครับคลิปนี้หากเพื่อนๆที่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย อันนี้ก็เป็นความสามารถของการ์ดเพื่อนของสุนัขนะครับ